สวัสดีครับ ขออนุญาตนำบทเพลงและบทความ มาเล่าสู่กันฟัง แด่พี่ๆวัยเกษียณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
แต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน
ลดลงนะครับแต่ว่าลองนึกถึงหลักความจริง
สุขทุกข์เคยร่วมเผชิ
คนรุ่นพ่อรุ่นแม่
ญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า
รุ่นปู่ย่าตายายส่วนใหญ่ก็จะหายไปหมดแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราก็เริ่มน้อยลง
ตำแหน่งหน้าที่ ทุกอย่างที่ผ่าน
และที่ยังอยู่
มา
ก็จะมีปัญหาในการดูแลตัวเอง
ทุติลงตามเวลา
ไปมาหาสู่เป็นเรื่องยากขึ้นทุกที
ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน
ส่วนคนรุ่นหลัง รุ่นลูก รุ่นหลานก็กำลังง่วนอยู่กับ
เก่าจากไป
การใช้ชีวิต การทำงานและก็ความเป็นอยู่ของพวกเขาเพราะคนรุ่นเขากับรุ่นเรา
ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียน
ดำเนินชีวิตต่างกัน
ปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น
วิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นณวันนี้ลูกหลาน
การเลี้ยงอำลา
จะไม่ค่อยมีเวลามาดูเรามากมายนักหรอก
มีค่ากว่างานสังสรรค์
แล้วคู่ชีวิตของเราก็อาจจะจากไปก่อนเร็วกว่าที่เราคาดไว้
แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงาน
เพราะฉะนั้น เราอาจจะถูกทิ้งไว้อยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนีเดียวก็เป็นได้
และท่านพระคุณความด รอยยิ้มน้ำตา
เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้
ในห่วงเวลาเดียวกัน
และยอมรับกับความสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น
เกิดจากความผูกพัน
ประการต่อมาครับ
ในวันอำลาหน้าที
สังคม จะเริ่มให้ความสำคัญกับเราน้อยลงไปเรื่อยๆ
่ ส่งความทรงจำ
ไม่ว่าในอดีตเราจะเคยยิ่งใหญ่
ที่เราสองคนต่างมี
หรือมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรมากมายขนาดไหนก็ตาม
ทบทวนรู้สึกในวันนี้
คุณอาจจะเคยเป็นโน่นเป็นนี่
ล้วนมีมาจากหัวใจ
มียศมีตำแหน่ง มันก็เป็นเพียงอดีต
ลาก่อนคนดี
ความชรา
พรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า
จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเพียง ผู้ชายแก่ๆ
แต่เรายังคงมีเรา
หรือผู้หญิงแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
คือสิ่งที่ต้องจำไว้
สปอตไลท์จะหยุดฉายมาที่เรา และเราจะต้องหัดพอใจกับการไปยืนอยู่ในมุมห้อง
หน้าที่จบลง
หรือในเงามืดอย่างเงียบๆเพียงคนเดียว
ชีวิตดำเนินต่อไป
เราอาจจะเคยไปในบางงาน
นี่ที่เกษียณไม่ได
มีคนมาต้อน้รับขับสู้พี่นอกพี่เทา
คือรักห่วงใยและหวังด
ล้อมหน้าล้อมหลัง วันีนี้เราอาจจะต้องนั่งเหงาๆอยู่คนเดียว ไม่มีคนมาทัก ไม่มีคนรู้จัก เราจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและยินดีกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า โดยปราศจากการอิจฉา ริษยา หรือคับแค้นใจใดๆทั้งสิ้น ในเวลาที่สูงวัย แน่นอนครับ เส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่นั้น จะเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆ ก็คือโรคภัยไข้เจ็บ มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไอ้ที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น อย่างน้อยๆ เช่นปวดนู่นปวดนี่ หนักขึ้นอีกก็ไขมันสูง เส้นเลือดตีบตัน สมองฟอ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไทรอยด์เป็นพิษ อารมณ์แปรปรวน หรือการหลงลืม หรือถ้าเกิดหนักหนาสาหัสร้ายๆก็เป็นมะเร็งเลย สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บป่วย หรือว่ายอมรับมัน แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยกุศโลบายก็คือ จิตใจครับ ที่สำคัญที่สุดคือจิตใจและความคิดที่ต้องทำให้มันเป็นบวก ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดินวันละ 30-45 นาทีเป็นประจำ ต้องควบคุมการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ จะกินตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องทำให้ได้นะครับ อย่าไปรอเวลา อย่าเกี่ยงว่าหาละฉันจะเริ่มเมื่อนั้นเมื่อนี้เดี๋ยวฉันจะเริ่มเดือนหน้า ฉันจะเริ่มตอนนั้นตอนนี้พอถึงตอนนั้นตอนที่คุณอยากจะทำก็จริง บางทีคุณอาจจะทำไม่ได้แล้ว ประการต่อมาครับ เรื่องนี้สำคัญเลย และก็อาจจะดูโหดร้าย คุณอาจจะยอมรับไม่ได้ แต่มันคือความจริงที่คุณมีโอกาสจะพบมัน ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียง ถึงตอนนั้นเราจะถูกดูแลโดยคนอื่น เหมือนเมื่อตอนแรกเกิด ตอนแรกเกิดนั้นพ่อแม่ทำให้ ตอนนี้มันต่างไปแล้วครับ ครั้งนั้นเราเคยมีพ่อมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป ไม่มีแม่นะครับ อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแล หรืออาจจะมีพยาบาลมาดูแล แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนกับการดูแลของพ่อของแม่ที่ดูแลเราในวัยนอนแบเบาะแน่นอน เพราะฉะนั้น จงฝึกอยู่นิ่งๆ อย่าจู้จี้ขี้บ่น อย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากของคนอื่น จงรู้สึกพอใจในสิ่งที่เราได้รับ เพราะถ้าเราจู้จี้ขี้บ่น บางทีคนที่ดูแลเราจะหายไปก่อนเวลาอันควร และเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่มี หลีกเลี่ยงการเอาไปลงทุน หรือให้ใครหยิบยืมเด็ดขาด เพราะเรานั้นหมดเวลาแสวงหาเงินทองทรัพย์สมบัติใดๆแล้ว เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตตามความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับ และยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกในขณะที่ยังทำได้ จะไปเที่ยวอยากจะทำโน่นนี่ทำอะไรทำได้ทำเสีย อย่าไปเอาเรื่องยุ่งเหยิงของสังคม เช่นเรื่องการเมือง หรือแม้แต่เรื่องของลูกๆหลานๆมาเป็นปัญหาของตนเอง จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวและเรียบง่าย อย่าแสดงตัวว่าเก่ง เพราะคิดว่ามีประสบการณ์สูง
แด่ใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านพระคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคน